สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ ย่านมัสซีนะครับผม บรรยากาศ หน้าหอประชุมนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศดีนะครับผม ลมเย็น ด้านหน้าแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับผม บรรยากาศ นี่ก็ ด้านหน้าหอประชุมนะครับผม อลังการมาก สวยงาม ครับผม ด้านนี้ก็จะมี สนามฟุตบอลนะครับ ให้ชมสนามฟุตบอลนะครับ อันนี้คือสนามฟุตบอลนะครับผม แล้วก็ มาอีกด้านนึงครับด้านขวานะครับ ก็เป็น สำนักงานอธิการบดีนะครับผม แล้วก็มาด้านหน้านะครับด้านหน้า เรานะครับ ประตูหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับลม เย็นสบายนะครับ ด้านหน้าก็จะติดภูเขานะครับผม แล้วก็เป็นถนนสายเอเชียนะครับผม จะมีเกือกม้า สะพานกลับรถนะครับ อยู่ด้านหน้า มหาลัยเลยนะครับผม การเดินทางสะดวกนะครับผม ก่อนเปิดเทอมนะครับ ภาพสวยๆนะครับ